เราจะใช้ เป็นเหยื่อ <laughs> เหยื่อรูปคนนะ รูปคนถือดัมเบลครับ <laughs> โอ้ อยู่ตัวใหญ่ ใหญ่อุ้ย งงครับได้แบบนี้ อุ้ย กัดสองฟอดนี้ อยู่ไม่อยู่ อยู่ตัวนี้อยู่วิ่ง ใส่ดีก็ใส่ดีใส่ดีตกเรียน ไอ้ยา มาอีกแล้ว อยู่นะอยู่นะอยู่นะ ปึ๊กอยู่ตัวใหญ่อีกแล้ว วันนี้เจอแต่ปลาไซส์ดีๆ ป๊าบ โอ้อ้วนตึกอีกแล้ว ไซส์ดีจัดครับ อยู่ดิ ของตะพุก ดันโลมาอีกหนึ่งตัว อ๋อ เหยื่อคนนี้มันเป็นเหยื่อตกปลาใหญ่จริงๆครับตัวนี้ก็อ้วนครับ น่าจะ6 ขีด 7 ขีดได้นะ กัดเหมือนเดิมครับ เหยื่อปลาใหญ่เราดูดิ มีแต่ไซส์ big ๆอ่ะ สวัสดียามเช้านะครับนานาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาลุยปลาช่อนคลองกันนะครับ ก็อยู่ที่หมายเลียบมอเตอร์เวย์นะ ก็ขี่ผ่านมาดีเห็นว่ามันอะไรนะมันเป็นคลองลอกอ่ะ เดี๋ยวลองลุยสักหน่อย เราจะใช้ เป็นเหยื่อ <laughs> เหยื่อรูปคนนะ รูปคนถือดัมเบลครับ <laughs> นี่ อุ้ยนี่ครับเหยื่อรูปคน เดี๋ยวเอา มาเล่นดูครับดูดีว่าปลาช่อนจะชอบหรือเปล่า ผู้ชายถือดัมเบลนะ ก็อุปกรณ์ที่ใช้ครับวันนี้ใช้เป็นคาริสแมน54ปลาย solid นะครับลอกแบคคิงซูทนะ สาย 0.8 นะครับช็อคอยู่ที่ 25 ปอนด์ก็เดี๋ยวตกเป็นสไตล์ Texas rig นะครับผม ตัวเบ็ดที่ใช้เป็นเบ็ดเบอร์ 2นะครับ เบ็ดเบอร์ 2นะ เดี๋ยวเราเกี่ยวเอาหน้าขึ้น <laughs> เบ็ดเบอร์ 2นะครับจะพอดีนะ 1 โอยาวไปครับ ดู <laughs> ฉีกแข้งฉีกขา เนี่ยเบอร์2พอดีเลย นี่เห็นไหม ไปลุยกันสิครับผม เสร็จอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับ เอ้า เอ้ยปลากัดเฉยเลย ตีไม่ได้โดนเลยเหรอเนี่ย เซตเบรกก่อน อ๋อปล่อยแล้วครับแม่นึกว่าจะโดนเลย ยังไม่ได้ดู action เหยื่อเลยครับ เดี๋ยวขอดู action เหยื่อหน่อยนะ เวลา เนี่ยเหยื่อเขาอยู่เงี้ยแต่เวลาเรากอมากับน้ำเหยื่อเขา ขามันห่างออกนะ ขอดูแป๊บนึงครับ อ๋อ กอก็ได้นะครับ กอเนี่ยช่วงขาเนี่ยเขาจะตีน้ำแบบจะกอจะเคาะอันนี้ได้หมดเลย ใช้ว่ากระดกกระดกนี่น่าจะดีครับ โอเค ประมาณนี้ ลุยดู ปลาช่อนจะกินคนหรือเปล่า <laughs> อันนี้เขาสร้างเป็นหมู่บ้านใหม่แล้วนะ เมื่อก่อนไม่มีครับ สร้างเป็นหมู่บ้านแล้ว ขอริมหญ้า มีอะไรไหวๆ วัสดุนี้น่าจะเป็น TPE ครับผมรู้สึกมันนิ่มๆนะ นิ่มๆยืดๆ โอ้กัดครับ โอ้โห ไม่อยู่ ไม่อยู่ครับ แม่งกัดขานี่ขาเหว่งเลย <laughs> กัดขาครับ ขาเหว่งเลยนะ กัดขาเฉยเลยครับ เอาใหม่ดิ ไม่โดนตัวเบ็ดจะอยู่ปะ ไปแล้วครับผม ไปไหนแล้ววะ ก็รู้สึกหมายนี้จะเงียบมากเลยนะครับ หมายเรียบมอเตอร์เวย์เนี่ยหญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วครับ ป่าไปไหนหมด หมายก็สวยไม่มีป่าเลยครับ เดี๋ยวคงต้องเข้าคลองแล้วถ้าแบบนี้ วันนี้น่าจะเป็นวันที่ยากวันหนึ่งนะผมรู้สึกมันมีลมครับเนี่ยมันมีลมแต่เช้าเลย เนี่ยลมเอื่อยๆแต่เช้าเลยครับ ลมน่าจะแรงนะวันนี้ ลมแรงก็ ตกปลายากนะ ยังโหด ยังโหดแต่กัดไม่โดน อยู่ปะวะ โอ้อยู่ครับ อยู่วิ่งเลยวิ่งเลย โอ้โหขาด ฮะ ขาดได้ไงอ่ะ ขาดครับ อะไรวะ ขาดแบบงงๆครับ ขาด GPE นะ ไปโดนอะไรเกี่ยวเหรอ เนี่ยครับสาย B มันขาดครับผม โอ้ยพลาดเลย อ่ะเดี๋ยวต่อใหม่ครับ โอ้จะได้อยู่แล้วครับ ลากปึ๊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 กกันนะ เรียบร้อย อดแดก <laughs> เกียบแล้วต่อช่องใหม่ก่อน ก็เดี๋ยวว่าจะย้ายไปคลองนะ คิดไว้ว่าจะไปคลองตะพุกครับ คลองตะพุกนี่ไม่ได้ไปแบบ นานมากนะ ไม่รู้จะมีตัวกัดหรือเปล่า คลองตะพุก เดี๋ยวรีบไปดีกว่าครับรู้สึกลมมันเริ่มแรงแล้ว เดี๋ยวจะตกยากขึ้นเรื่อยๆนะครับไปคลองดีกว่า ถึงแล้วครับผมก็อยู่ที่สุขาภิบาลซอย3นะ อุ้ยน้ำดีนะเนี่ยน้ำมีตัว ตำคลองตะปุก เหลี่ยมตีมันค่อนข้างน้อยครับมันส่วนมากมันจะเป็นเหลี่ยมกำแพงซะเยอะนะ ผมไม่ได้มานานแล้วครับ เนี่ยจะ9 โมงละยังไม่ได้ปลาตัวแรกเลย วันอะไรเนี่ย ปักปักปัก เนี่ยน่ามีตัวก็ไม่มีเลย ตุ้มตุ้มตุ้มปัก สายคงจะได้ย้ายคลองครับผม <laughs> เดินมาอย่างไกล ปลาก็ไม่กัด ย้ายคลองดีกว่า ไม่น่าเจอตัวแล้วครับ ตามมากัดครับ อยู่ด้วยนะ โอ้ อยู่ตัวใหญ่ ใหญ่โอ้ย งงครับได้แบบงงๆ อุ้ยไซส์ดีเฉย เฮียบอส ได้แบบงงๆครับ ตัวใหญ่อะ โอ้โห มันตามมากัดยังไงวะเนี่ย ตัวดิ โอ้ ยัดเข้ กัดเบานะครับกัดโคตรเบาเลยไม่คิดว่าตัวใหญ่ขนาดนี้นะ น่าจะดันโลได้ดูดิ วนตึกเลยครับ เข้าตานะเข้าตานี้ต้องเก็บครับผม น่าจะเกือบโลครับดูไซส์เลย ไม่คิดจะโดนครับปลาช่อนคลองตะพุกโหไซส์ดีจัดครับ ดูดิ คลองตะพุก ดันโลครับ แจ่มจัดครับ เดี๋ยวเก็บไปนะ เข้าตาเต็มๆเลยครับกัดนี่กัดมนุษย์ <laughs> เหยื่อคนนะครับ มาได้เก็บครับผม คลองตะพุก ตอนแรกก็ว่าจะเดินกลับนะ ปลาดันมากัดก็เลยเดี๋ยวลองตื้อๆต่อนะ เผื่อเจอไซส์นี้อีกตัวหนึ่งนะ พี่ปลาอะไรเต็มเลย ปลาเข้ายอโคตรดีเลย มันนินเหรอครับ โอ้นินตัวดีอ่ะ เต็มเลย มันนินล้วนๆเลยนะ ก็ตกไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ 9:50 แล้วนะ ก็น่าจะฟุกตัวเดียวนี่แหละ เดี๋ยวเราย้ายคลองดีกว่ามีเวลาอยู่นะ นี่นักตกปลาเต็มเลย ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ อะไร ปลาเล็ก ครับสวัสดีครับผม ครับ ไปแล้วครับผม <laughs> ย้ายคลอง <laughs> คลองนี้นะครับ เป็นคลองแรกที่ผมหัดเดิน street fishing เลยนะถ้าใครดูผมคลิปแรกเดินปลาช่อน คลองนะคลองนี้แหละแล้วก็แห้วด้วย ช่วงแบบเพิ่งหัดครับเนี่ยมาฝึกอยู่คลองนี้แหละแต่เมื่อก่อนเหลี่ยมมันเยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวนี้เหลี่ยมมันน้อยครับ เหลี่ยม มันหายไปเยอะมันเป็นกำแพงซะเยอะแล้วครับ เมื่อก่อนมันไม่ใช่แบบนี้นะ ก็ไม่ได้มานานนะก็เลยลองมาดู แล้วก็ ได้เจอ Boss The Boss ถือว่ายังเป็นการต้อนรับที่ดีนะครับสำหรับคลองนี้ ถึงที่จอดรถแล้วนะเดินโคตรไกลครับ คือข้างบนอ่ะมุมตีน้อยนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยมุมตีจะอยู่ท้ายๆนู่นเลยครับ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวย้ายคลองครับผม ก็ขยับมาที่คลองขันเตกนะ ที่เขาลองใหม่ครับ ก็เลยแวะดู ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าอุ้ยกัดนะครับพี่ นี่ โอ้โหตัวแค่นี้ดันอยู่ <laughs> โอ้ย ดูไซส์ดิ ตัวแค่นี้ดันอยู่ครับ อยู่ได้ไงวะ ดูดิ ปล่อยไปครับ โอ้โหตัวใหญ่ๆไม่อยู่ตัวแค่นี้ดันกัดเบ็ดติดเลย กัดแม่นจริงๆ น้ำขุ่นๆแบบนี้น่ามีตัว เนี่ยน่ามีตัวแอบมาก น่าจะพรางตัวได้ดีอะ น้ำแบบเนี้ย ตุ้ม ปลาไปไหนหมด หายากมากเลยครับ <laughs> กัดฟองฟอดอีกแล้ว อยู่ไม่อยู่ อยู่ ตัวนี้อยู่ อยู่ ตัวนี้อยู่ วิ่งใส่ดีลูกใส่ดีใส่ดี โอ้ยเกือบโอ้โหใส่สวยอีกแล้ว โอ้โห มันเหยื่อแม่งตกปลาใหญ่นี่ว่า หาวิธีเอาขึ้นครับ ลากนะ เสียวหลุดมาก อย่าดิ้นอย่าดิ้น ตัวใหญ่ครับ แต่เล็กกว่าตัวที่แล้วนะ มาอีกแล้ว นี่มันเหยื่อตกปลาใหญ่เหยื่อตกปลาใหญ่ เบิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับ โอ้โหไง ยืดมาอีกตัวหนึ่ง นี่ครับ เต็มมุม กับเข้าตานะดูตัวดิ อย่างสวย เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างครับ อ๋อ เหยื่อคนนี้มันเป็นเหยื่อตกปลาใหญ่จริงๆครับ โอ้ไซส์ดีนะนี่ น่าจะพอๆกับตัวที่แล้วครับ ไซส์ดี เดี๋ยวเก็บครับ ไซส์ไม่หนีกันเลย โอเคครับผมวันนี้ อาจจะได้ไม่เยอะแต่ได้บอสเยอะครับ <laughs> เก็บครับเก็บครับ วันปลาใหญ่แห่งชาติ <laughs> เดี๋ยวตัวนี้โดด อย่าดิ้นอย่าดิ้น โอ้ตัวนู้นอ้วนกว่าครับตัวนี้ยาวกว่า นี่ดูดิสองตัว อ้วนๆ เก็บ เหนื่อยเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆนะกว่าจะได้แต่ละตัว ดูเหยื่อดิ ความนิ่มอ่ะ ดูดิ ยางเยิงมันเข้ากันหมดเลยครับ ดูดิ ดูความนิ่มของเหยื่อนะ ดูดิ <laughs> ติดเงี้ยงแทบจะไม่ออกเลยครับ เนี่ยข้อขาก็ชอบติดกันนะ เฮ้ย เดินเข้าไปได้ไม่ลึกนะครับ เพราะว่าผมเห็นเขาทำอะไรกันอยู่นะ ผมก็เลยเดินออกมานะครับ ก็เลยเลาะตีมาเรื่อยๆ แม่งโดนเลย เนี่ยก็จะเลาะตีออกไปเรื่อยๆนะครับ ไม่คิดว่าจะมีปลาใหญ่อย่างนี้ด้วยนะ <laughs> ลุงเห็นปลาลองโง่เลย เดี๋ยวเดินสุดแค่นี้ผมก็พอแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้ว บอกเลย ยากจริงครับวันนี้ ไม่ง่ายนะ โอ้แต่เหยื่อ มันโดนแต่ปลาใหญ่อะ ปลาใหญ่แม่งชอบกัด มีไหม เฮ้ยมีฟองว่ะ ฟองไล่ตามว่ะ เอาว่ะ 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 ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเคาะเคาะตึ๊บ มีฟองอะไรไม่รู้ครับ มันไม่น่าใช้ปลาเลยแหละ <laughs> ฟองแบบนี้มี เต่านะ เต่าก็ฟองขึ้นแบบนี้ครับ เคยเห็นนะ มัน ฟองขึ้นปุ๊บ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 อย่างเงี้ย แล้วมันก็โผล่หัวขึ้นมา เป็นเต่า เมื่อก่อนไม่รู้ครับว่ามันคือฟองอะไร อ๋อ ฟองเต่านี่เอง สุดแล้ว อู้กัดนี้ว่ะลงไปเอาเลย อยู่นะอยู่ไหม อยู่นะอยู่นะอยู่นะ ปึ๊กอยู่ ตัว โอ้ตัวใหญ่อีกแล้ว วันนี้เจอแต่ปลาไซส์ดีๆ โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย ทำไมเราเจอปลาเนี่ยไซส์ดีๆ เข้าลึกมาทะลุมา โอ้ติดปลายปากครับ โอ้ อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด โอ้อ้วนตึกอีกแล้ว <laughs> นี่โธ่
โอ้เยี่ยมเลย ไปซะ
โอ้ยอ้วนตึก
งามเลยตัวกำลังงามเลย มัน
ครับ
งามเลย
ใช่ครับ
โอ้สองสามตัวเลย
ก่อนกลับครับได้มาอีกตัวหนึ่งน่าจะประมาณครึ่งโลครับอ้วนครับนี่ โหตัวสวยๆทั้งนั้นเลยปลาวันนี้ ตัวหนึ่งตัวนี้ก็อ้วนครับ น่าจะ6 ขีด 7 ขีดได้นะ กัดเหมือนเดิมครับ เหยื่อปลาใหญ่เรา เก็บครับ <laughs> สามแต้ม <laughs> สามแต้ม ก็เที่ยงพอดีครับก็สรุปวันนี้นะ เหยื่อคนเรานะครับ เจอแต่ไซส์แบบ โหดๆอ่ะเนี่ย แต่เหยื่อมันผมว่าเหยื่อมันนิ่มไปอ่ะ <laughs> ดูดิขาดยากครับแต่นิ่มแล้ว บางทีตัวเบ็ดมันจะเข้าไปฝังอยู่ในเหยื่อนะอันเนี้ยมันทำให้เบ็ดไม่เปิดนะครับก็มีส่วนเหมือนกัน แต่ถือว่ารอดนะ เก็บไป3ตัว ดูดิ นี่จะไซส์ big ๆอ่ะ โคตรโหดวันนี้ ปลากัดยากนะครับแต่ก็ ถือว่ากัดแล้วไซส์ดีก็โอเคนะโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับก็พอได้สนุกเจอบอส <laughs> ขอบคุณนะครับนาๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ